โอเค อยากได้อุลตร้าแมนอ่ะ เดี๋ยวลุ้นอีกกล่องดีกว่า <laughs> โอเค ตัวแรกก็คือน้องหมีเกาหลีนะคะ เราจะวางไว้ตรงนี้ ทีนี้อีกตัวหนึ่งกันมาลุ้น เอาตัวนี้ น้องหมีเรืองแสงก็ได้ ขอน้องหมีเรืองแสงก็ยังดี แกะออกมาก็จะเหมือนเดิม มีการ์ดกับน้องหมีมาคู่กัน แกะการ์ดก่อนก็จะรู้เลยว่าตัวอะไร อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเก่าเราจะมารีวิวกล่องสุ่ม Bearbrick Series 44 ของ Medicom Toy ค่ะ ต้องขอบคุณ Toy Limited มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรีวิวนะคะ ก็จะขอพูดก่อนว่าสำหรับคนนะคะที่ส่ง Super Chat Super Thanks Super Sticker มาให้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆด้วย ทุกคนนะคะจะได้ Bearbrick นะคะ แบบสุ่มนะคะ ในกล่องตัวนี้นะคะ ก็เป็นของที่ระลึกสำหรับขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่อุตส่าห์ส่ง Super Chat Super Thanks แล้วก็ Super Sticker มาให้ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่ามีรายชื่อใครบ้างค่ะ ก็จะมีคุณสรัญญา คุณเอกลักษณ์ คุณไนท์ คุณลูน่าค่ะ แล้วก็จะมีคุณเคซี คุณเมกา คุณกิโยตินเล็ก แล้วก็คุณอิทธิพลค่ะ แล้วก็คุณโต้งเอลี่ค่ะ เป็นคนสุดท้ายค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาแกะกล่องดูกันค่ะ ค่ะ ก็สำหรับเจ้า Bearbrick Series 44 นี้นะคะ เขาก็จะมีเจ้า Bearbrick มา เป็นลวดลายแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีสีที่แตกต่างกัน แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การออกนะคะ การออกของที่แตกต่างกันด้วย ก็มาดูข้างกล่องกันนะคะ คือมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกด้วยนะคะ ซึ่งในนี้มันจะมีตัว rare ด้วยนะคะ ถ้าเราซื้อแบบปกติที่จะเป็นแบบว่าสุ่มมาอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะตกประมาณกล่องละ 200 ถึง 300 กว่าบาท แต่ถ้าเราสุ่มแล้วได้ตัวแรขึ้นมา ตัวนั้นเนี่ยจะราคา 3,000 บาทเลยค่ะ ทีนี้เนี่ยเกาลัดเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าในกล่องไหนเนี่ยมันจะมีตัวแรนะคะ เกาลัดเนี่ยจะเลือกแกะมาแค่ตัวที่เกาลัดจะรีวิวเท่านั้น ส่วนกล่องที่เหลือนะคะ ที่เพื่อนๆคนที่ โดเนทมาให้เนี่ย เดี๋ยวเกาลัดเนี่ยจะส่งไปแบบสุ่ม แล้วเพื่อนๆก็ไปลุ้นเอากันนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ตัวไหนกันค่ะ เรามาดูลายกันนะคะ ก็จะมีหลากหลายลาย อันนี้เป็นแฟลตธงชาติเกาหลี อันนี้เป็นโกโกวา Stranger Things บางอันก็ มองไม่เห็นนะคะ ก็จะมี อุลตร้าแมน 007 แล้วก็เป็นอาร์ติสคนอื่นๆนะ อันนี้นักมวยปั้ม นะ ก็จะมีอัตราการออกของเขาค่ะ นี่นะคะ 6.25% ก็คือ ใน 100% เนี่ย มันจะออกแค่ 6 ตัว อย่างนี้เป็นต้น แสดงว่าเจ้านี่เนี่ย เจมส์บอนด์เนี่ยโหดมากเลย 2.08% อ่ะ ก็ไม่รู้ว่าใครจะได้เจมส์บอนด์ไปแล้วกันนะ ค่ะ ก็แกะเปิดออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด 24 ตัวนั่นเอง แล้วก็ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวกอลันนะคะ จะมาลุ้นว่าตัวเองจะเป็นตัวไหน ส่วนเพื่อนๆเนี่ย ที่กอลันส่งสุ่มไปให้ก็ไปลุ้นกันละกันว่าจะได้ลายอะไรนะคะ ชาวฟาดฝัดฟัก เฟนฟาดฟัดฝัก ไก่จิกเตะตายบนปากโอ่ง อะไรดีอะ นางเงือกน้อยมีชั้นบน มีชั้นล่าง มีชั้นหน้า มีชั้นหลัง มีทุกชั้น อันนี้ก็ได้อะ โอเค โอเค เราหยิบมาแล้วนะ เป็นตัวนี้ โอเค เราจะลองแกะดูนะคะว่า ได้อะไร ก็จะมาเป็น ค่ะ ก็ข้างในเนี่ยก็จะมีการ์ดกับตัวของมัน เราตัดการ์ดก่อนเลย เขามีที่ฉีกมาให้ หมีเกาหลีน้อย เอ้ยก่อนเราได้หมีเกาหลีแน่เลย มันมาเป็นอย่างนี้ก็ต้องหมีเกาหลีแล้วล่ะ เป็นน้องหมีเกาหลีนะคะ มาคู่กับการ์ด น้องหมีขาวเกาหลี ตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้องหมีเกาหลี สีขาว น่ารักมากเลย ก็ที่เท้ามี รหัส ด้วยนะคะ โอเค อยากได้อุลตร้าแมนอ่ะ เดี๋ยวลุ้นอีกกล่องดีกว่า <laughs> โอเค ตัวแรกก็คือน้องหมีเกาหลีนะคะ เราจะวางไว้ตรงนี้ ทีนี้อีกตัวหนึ่งกันมาลุ้น เอาตัวนี้ น้องหมีเรืองแสงก็ได้ ขอน้องหมีเรืองแสงก็ยังดี แกะออกมาก็จะเหมือนเดิม มีการ์ดกับน้องหมีมาคู่กัน แกะการ์ดก่อนก็จะรู้เลยว่าตัวอะไร <laughs> เฮ้ย Jelly Bear Jelly Bean น้องหมี Jelly Bean ได้น้องหมี Jelly Bean นะคะ ดีแตกต่างจากตัวเมื่อกี้นะ ที่จริงเขามีที่ฉีกให้ไง แต่เราแบบเอากรรไกรตัดเพื่อ อันนี้ก็สวยนะคะ น้องหมี Jelly Bean ค่ะ สวยดี นี่ค่ะ คู่กัน ก็ผลประกอบการเมื่อกี้นะคะ <laughs> จากการแกะ ก็2กล่อง ก็ได้หมีน้องหมีเกาหลีนะคะ กับอีกอันนึงคือเป็นน้องหมีเจลลี่บีนน่ารักดีนะ ลายสวยดีนะคะ จะไม่ให้เพื่อนแล้วจะแกะเองแล้ว <laughs> ล้อเล่นยังไงก็ส่งให้ค่ะ ต้อง ขอบพระคุณ Toy Limited มากๆนะคะ ที่ส่งของมาให้ด้วยนะคะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะ เรามาดูวัสดุของเขากันนะคะ คือวัสดุของเขาเนี่ยมันเป็น เหมือนพลาสติกแต่มันเป็นเกรดดีมากอะแล้วเหมือนกับว่าที่สกรีนข้างในเนี่ยมันเหมือนสกรีนเข้าไปแบบ เหมือนมันฝังเข้าไปในเนื้อเลยอะค่ะ และทำให้ลวดลายของเจ้า น้องหมีเนี่ยเจ้า Bearbrick นี่มันน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบมันก็มีลวดลายที่หลากหลายเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ตอนนี้คือมันราคาค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นที่นิยมสำหรับในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ มันน่ารัก แล้วก็เวลาเอาไปตั้ง วางอะไรอย่างเงี้ยที่ไหน ตามที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือสวยงามนะคะ มันก็เป็นที่ฮิตมากๆเลยค่ะ เจ้า Bearbrick สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เดี๋ยวก็เราจะสุ่มส่งกล่องไปให้เนี่ย ทีนี้เนี่ยก็ใครได้กล่องได้ตัวอะไรก็แกะออกมาให้ดูกันบ้างนะ ถ่ายกลับมาให้ดูบ้างว่าได้ตัวอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปริบคืน <laughs> ถ้าเป็นตัวแรเราโดนริบคืนแน่นอน โอ้ไม่ใช่ล้อเล่นจ้า โอเค ก็เดี๋ยวลองดูว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ตัวอะไรไป อันนี้ขึ้นอยู่กับมือก่อนแล้วแหละว่าจะส่งไปให้ใคร แล้วแต่โชคชะตาจ้า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเจ้า Bearbrick นะคะ ที่น่ารักน่ารักแบบนี้ต้องขอขอบพระคุณ Toy Limited มากๆนะคะ ที่ส่งมาให้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีรายชื่อในคลิปนี้นะคะ ให้ส่งข้อความที่ส่งข้อความคือส่งที่อยู่ของตัวเองมาทางข้อความเก่ารัดเก่า ส่งที่อยู่ทางข้อความมาใน ส่งที่อยู่มาในเพจข้อความของ Gouludworld โอเค นะคะ ก็รีบส่งมาด่วนนะคะ เพราะว่าของเนี่ยมันจะได้ส่งให้เร็วที่สุดนะ ก็น่าจะได้ประมาณอาทิตย์หน้าถ้าเกิด มากันครบนะ รีบๆส่งมานะจ๊ะ แล้วก็สำหรับ Super Chat Super Sticker Super Thanks ที่มีคนส่งมาให้เดือนหน้าถัดๆไปนะคะ ก็จะเป็นการ์ดนะเดี๋ยวจะมีให้ดูนะคะ เป็นการ์ดนะคะที่สามารถเอาไว้เล่นได้ด้วยค่ะ ก็คือว่าถ้าใครเนี่ยใช้ Super Chat Super Thanks Super Sticker กับตอน cast เกมหรือว่าคลิปวิดีโออันไหนเนี่ยก็จะเป็นตัวละครนั้นๆจากวิดีโอนั้นๆนะคะ จากคลิปนั้นๆนะ แล้วเดี๋ยวดูวิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงค่ะ แล้วก็รอดูของจริงนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูปลายเดือนหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อนนะ แล้วก็ขอขอบพระคุณ Toy Limited มากๆนะคะ ที่ส่งของมาให้ แล้วก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ส่ง Super Chat Super Thanks แล้วก็ Super Sticker มาให้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เกาลัดก็ขอลาไปก่อนไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ